สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยนะคะ ลูกค้าวันนี้นะคะแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย หกสิบแปด นะคะลูกค้าวันนี้นะคะลูกค้าแหม่มพามาพบกับรถคันนี้เลยนะคะลูกค้า Honda Civic นะคะ เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด อี แอล นะคะลูกค้าปี สองพันสิบหก นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะลูกค้าเดี๋ยวแหม่มจะพาไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถดีกว่าค่ะ ตามแหม่มมาเลยค่ะ สำหรับนะคะรถคันนี้นะคะก็จะเป็นบอดี้สีขาวนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับกระจังหน้านะคะ ตาสัญลักษณ์ของ Honda นะคะ ลูกค้ามาพร้อมยังไม่พอนะคะมาพร้อมกับไฟนะคะโปรเจคเตอร์นะคะลูกค้ามาและไฟตัดหมอกนะคะ ลูกค้า สวยงามจริงๆนะคะ รถคันนี้นะคะ มาดูนะคะกันที่แม็กนะคะ อันนี้ค่ะได้แม็กแท้นะคะ มาจากโรงงานนะคะ ลูกค้าได้ยางปีใหม่ๆก็เลยได้ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูรายละเอียดรอบๆตัวรถกันเลยนะคะ ตามแหม่มมาเลยค่ะ ในสำหรับนะคะในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ลูกค้า ลูกค้านะคะท่านใดนะคะที่มีรายได้นะคะ ลูกค้า สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูรายละเอียดนะคะ ภายในรถกันบ้างดีกว่าค่ะ ลูกค้าตามแหม่มมาเลยค่ะ เรามาดูนะคะรายละเอียดนะคะ ภายในรถกันบ้างดีกว่าค่ะ ตามแหม่มมาเลยนะคะ ภายในรถนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นคอนโซลนะคะ สีดำนะคะ ลูกค้าเป็นระบบ central lock นะคะ ลูกค้าเป็นปุ่มอ่า Engine Start นะคะ ลูกค้าภายในของเขานะคะ Honda จะเป็นทรงสปอร์ตนะคะ ภายในมีพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางจริงๆนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ลูกค้า มีจอมาพร้อมค่ะ ซี ดี ยู เอส บี พร้อมนะคะ ที่นั่งกว้างขวางจริงๆค่ะ ลูกค้า เดี๋ยวมันจะพาไปดูรายละเอียดในส่วนของผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าค่ะ ตามแบบมาเลยค่ะ ในส่วนนะคะของผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าก็ พื้นที่ใช้สอยนะภายในนะคะ ลูกค้ามาบอกเลยว่ากว้างจริงๆนะคะ ลูกค้า นั่งกันได้เลยหลายๆคนเลยมาบอกเลยนะคะสำหรับ Honda Civic คันนี้นะคะ โฉมมาในแนวทรงสปอร์ตนะคะ ลูกค้าและภายในกว้างขวางจริงๆนะคะลูกค้าเดี๋ยวมันจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ มาดูนะคะในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ลูกค้าห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าสังเกตได้ง่ายๆนะคะ รถยนต์ของเรานะคะ เครื่องยนต์นะคะ แห้งสนิทนะคะ ลูกค้า ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้าข้างทั้งสองข้างนะคะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้า สติกเกอร์นะคะ ก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้ารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีกับสีแน่นอนนะคะ ลูกค้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะลูกค้ากับคลิปนี้นะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้านะคะท่านใดนะคะสนใจนะคะ สามารถนะคะติดต่อมาได้นะคะที่เบอร์แหม่มโดยตรงนะคะ เบอร์แหม่มค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ หนึ่ง หก สาม นะคะ หรือจะมาพบกับแหม่มที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะที่เสรีไทย หกสิบแปด นะคะ ลูกค้าร้านเปิดทำการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งนะคะ ลูกค้าถึง หกโมงเย็นนะคะสำหรับวันนี้เอ้ยแหม่มลืมบอกไปใครชอบคลิปนี้นะคะ ลูกค้าช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ